DATSUN L 620 หรือที่คนไทยรู้จักในชื่อรุ่น ช้างเหยียบ เริ่มผลิตและเปิดตัวในปี พ.ศ. 2515 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนตัวถังรถจากรุ่นเดิม โดยมีการเพิ่มรุ่นให้เลือกซื้อหามากขึ้นด้วยเครื่องยนต์ 2 ขนาด J13 ในระดับ 1,300 ซีซี ที่เหมือนเดิม และ J15 ที่เพิ่มความจุขึ้นเป็น 1,500 ซีซี ซึ่งเปลี่ยนระบบถ่ายทอดกำลังมาเป็นแบบเดินหน้า 4 จังหวะ และมีให้เลือกทั้ง เกียร์มือ หรือ เกียร์กระปุก แถมด้วยการเพิ่มขนาดของตัวรถให้เลือกหาทั้งแบบช่วงสั้น ช่วงยาว ซึ่งจากการที่มีทางเลือกมากขึ้น ประกอบกับรูปลักษณ์ของตัวรถ ที่จัดได้ว่ามีความสวยเข้าตามากกว่ายี่ห้ออื่นอยู่ไม่น้อย ได้สร้างยอดจำหน่ายให้กระฉูดไปทั่วประเทศ ต่อมาในปี พ.ศ. 2520 พร้อมกับเปลี่ยนรหัสเรียกขานของรุ่นรถ เฉพาะตรงตัวภาษาอังกฤษไปเป็น R620 ซึ่งเครื่องดีเซลช่วงปลายยุคของรุ่นช้างเหยียบนี้ ได้เริ่มมีการนำเครื่องดีเซลมาติดตั้งใช้งานเป็นครั้งแรกในรุ่นที่นำมาติดตั้งคือ SD20 ขนาด 2,000 ซีซี และเครื่องยนต์ SD22 ขนาด 2,200 ซีซี ดีเซล 4 สูบเรียง OHV แม้เวลาจะเปลี่ยนไป แต่ชื่อของ DATSUN ช้างเหยียบยังคงถูกจดจำในฐานะรถกระบะระดับตำนาน ที่มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ยานยนต์ไทย และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความทนทานเหนือกาลเวลา